ฮอดแล้วนะคะ ด่านข้ามเรืออำเภอธาตุพนม ห้ามคนไทยเข้าไปคือข้ามไม่ได้ เมื่อกี้ร้อนเท้ามากพอเดินขึ้นมาเย็นเลยนะคะ แดดร้อนมาก ทัวร์มาเยอะมาก อุ๊ย <laughs> ตกใจเสียงแต่ทุกคน ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะคะ เป็นจุดเช็คอินที่แบบว่าถ้ามาธาตุพนมนะคะ ต้องแวะมานะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอีฟนะคะ อีฟฟี่ยีนแล้วก็ น้องเอวา วันนี้นะคะอีฟพาพี่ๆมาไกลถึงธาตุพนมนะคะ วันนี้อีฟมาทำธุระที่อำเภอธาตุพนมพอดี ก็เลยว่าจะพาพี่ๆมาเที่ยวข้ามด่านที่อำเภอธาตุพนม แต่ก่อนที่เราจะข้ามด่าน เราต้องไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล มาไหว้พระธาตุพนมนะคะ ก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองคู่ประเทศไทยคู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ ทุกคนนะโอเคเนาะยังไงก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวอีฟจะพาพี่ๆเดินเข้าไปข้างในเนาะนะคะมาตามมา ลืมบอกเราเห็นสตรีทฟู้ดทุกคนอยู่หน้าลงอยู่หน้าอะไรนะอยู่หน้าธาตุพนมวัดธาตุพนมเลยนะคะโอเคเนาะขาออกมาเดี๋ยวเราค่อยมาชิมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะคะไปค่ะ ไปข้างไหนคะบริเวณหน้าวัดนะคะ ก็จะมีขายแบบเหมือนของที่ระลึกของฝากเสื้อผ้าของพื้นเมืองแบบนี้นะคะ เพราะว่าจังหวัด นครพนมอำเภอธาตุพนมเนี่ยอยู่ในภาคอีสานนะคะ อยู่บ้านเฮาเนาะอะไรจะมีของแบบต่างๆผ้าถุงอะไรอย่างนี้นะคะ เยอะนะคะ ใครที่แบบอยากมาเที่ยว วัดไหว้พระที่พระธาตุพนมนะคะ ก็สามารถมาเลาะตลาดอะไรต่างๆ ได้อีฟก็ชอบนะทุกคนไหว้พระเสร็จก็ช้อปปิ้งนะคะโอเคนะ อะไรอะสถูปไหมข้างในอ่ะเหมือนเป็นสถูปแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ ก็คืออยู่บริเวณนี้จะมีจุดเช็คอินเยอะมากนะคะนี่เลยค่ะแต่อีจะไม่ได้พาเข้าตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเดินมาเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปไฮไลท์ตรงพระธาตุพนมกันก่อนค่ะไปลืมบอกวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ก็คือเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะคะ ในประเทศไทยนะก็คือเป็นอารามที่แบบใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็คือคนทั่วประเทศอ่ะคือมาสักการะที่นี่เขาจะจัดช่วงวันมาฆบูชาเนาะช่วงเดือนกุมภามีนา ก็คือจะมีแบบงานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนมอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคปะเดี๋ยวเราไปกัน ถ่ายรูปก็มี อ๋อ
ถ่ายภาพส่งเข้ามือถือให้ฟรีด้วยนะคะ
นะคะโอ้ถ่ายภาพด่วน100 บาท ก็คือไม่มีกรอบเนาะ100เอารูปหนึ่งไหมล่ะเรา ตรงแถวๆนี้เอารูปหนึ่งรูปหนึ่งนี่ ค่ะนี่มีบริการถ่ายรูปนะคะ100 บาทนะ ถ้าใส่กรอบก็คือ200เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้โหดีมากเลย ถ้าใครไม่พกกล้องมาก็ให้เขาถ่ายได้ ให้พี่ๆเขาถ่ายให้ได้เลยนะคะ คือสนับสนุนกันเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ กระจายรายได้นะคะ <laughs> โอเคไป ทุกคนอิบก็เดินมาจากตรงนู้นลานจอดรถนะคะ ประตูไม่เปิด <laughs> เราต้องไปเข้าอีกทางนึงนะนี่เป็นประตูที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ก็คือประตูเนี้ยจะไปตรงกับ ฝั่งลาวทางนู้นนะคะ ก็คือแม่น้ำโขงเนาะทางนู้นนะก็จะมีเหมือนซุ้มประตูเดี๋ยวอิบจะพาเดินไปอยู่จุดนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปเราเจอช่างถ่ายรูปเราก็ถ่ายรูปก่อน ตรงนี้อีฟไม่เคยถ่ายเลยอีฟเคยถ่ายแต่ข้างในนะคะ เดี๋ยวถ่ายสักรูปหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่ะกลับออกมาเดี๋ยวค่อยออกมาเอานะคะ โอเค มองนี่ที่เป็นหน้าประตูพระธาตุเด้อทุกคนเด้อลืมไปว่าเฮามาธาตุพนมเฮาต้องเว้าอีสานนะคะ ทุกคนนะปกติเพิ่นก็สิบ่ปิดเนาะช่วงนี้เพิ่นปิดปรับปรุงนะคะ ถ้าไผมากะเฝ้ามาถ่ายเนาะเพราะเพิ่นเปิดแล้วเพิ่นสิบ่ได้ปิดนะ <laughs> โอเคค่ะสวยงามเลยนะคะมื้อนี้เฮาต้องได้ย่างอ้อมเพราะว่าเพิ่นปิดนะคะต้องอ้อมนู่นเลยนะคะโอเคค่ะมาไปไหนมาไหนต้องมีเขาเรียกว่าสิ่งตื่นเต้นตลอดเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะเจอกันตามไปเนาะไป ได้รูปแล้วนะคะ ถ้าใครแวะมาที่พระธาตุพนมสามารถมาถ่ายรูปได้ที่ร้านพี่อะไรนะคะตรงนี้ รถตู้เหลืองนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ100 บาท 200 บาทจะใส่กรอบนะคะ นี่เลยค่ะ แวะตามอีฟมาได้มาชมนะคะ <laughs> โอเคค่ะฝากเลยนะคะ ไปเราไปหาทางเข้าก่อนนะคะ แต่เมื่อกี้เขาบอกตรงป้ายว่า ถ้าเข้าข้างหลังจะใกล้กว่า <laughs> แต่เรามาเข้าข้างหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะว่าจะเข้าตรงไหน เดี๋ยวค่อยออกมาเดินเปล่าขวดนึงค่ะ ค่ะ ซื้อน้ำก่อนนะคะ บริเวณข้างหน้าพระธาตุพนมก็จะมีสตรีทฟู้ดมีของขายต่างๆเลยนะคะ เยอะมากนี่ค่ะพ่อหาน้ำ10 บาทหนวดให้หน่อย ได้น้ำแล้วคนหิวเห็นไหมมากับน้องเอวาแล้วนะคะพี่ๆ FC หลายๆท่านถามหาน้องเอวาวันนี้มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ที่นี่ก็จะมี3 ล้อไว้บริการนะคะ เยอะเผื่อใครแบบมาเที่ยวแบบว่าไม่ได้ขับรถตัวเองมาก็ใช้บริการ3 ล้อได้เดี๋ยวจะพาขึ้นนะ วันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะป้าเราหาทางเข้าอ่ะ ไม่มีทางเข้าอ่ะ
เข้าได้
ขายเศร้าเนาะ
ก็ปลูกขายเช้า
ทำไม รู้ไหมว่าเอวา รู้ว่าประตูเปิด
นี่ไงคุณยายขายดอกไม้ต่างๆตรงนี้
นะ
เอาดอกบัวก็ได้นะ
บัวเอาไปคนถือเอง
มัดเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ยอันนี้20 บาทค่ะ มีธูปเทียนให้ด้วยนะคะมัดละ20 บาทนะคะนี่ดอกบัวที่พระธาตุพนมนะคะเดี๋ยวเอาเข้าไปไหว้นี่ก็จะมีขายตามจุดตามจุดเนาะข้างหน้าก็มีนะคะ มาอุดหนุนแม่ก่อนก็ได้ค่ะถ้าเข้ามา <laughs> โอเคค่ะเอา3 ดอก ได้ดอกบัวแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระธาตุพนมกันนะคะอันนี้ก็ชุดละ20 บาทนะคะก็จะมี1ดอกเนาะเมื่อกี้แผ่นทอง20 บาทนะคะก็ไม่แพงอุดหนุนได้นะคะแต่ว่าเราไปเจออยู่พม่า150 <laughs> แต่อีไม่ได้เอาเนาะก็ถามราคาก่อนได้นะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเราอย่าไปโทษคนขายว่าทำไมเขามาขายให้เราเราต้องถามก่อนนะคะ <laughs> โอเคค่ะไปเราเดินไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระธาตุด้านในนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะของพระพุทธเจ้าเนาะที่เขาบรรจุไว้ข้างบนนะคะก็คืออีจะพาไปไหว้คืออีไหว้มาตั้งแต่เด็กนะคะขอพรต่างๆเนาะเราจะไม่บนบานศาลกล่าวนะเราขอพรอย่างเดียวนะคะโอเคค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน
รู้ไหมครับ
อ๋อปรับปรุงวัด เข้ามาด้านในนะคะวันนี้เป็นวันธรรมดาคนก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะคะแต่ที่เห็นเยอะๆคือคนถ่ายรูป <laughs> นะคะเต็มแบบว่าตามจุดในวัดอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมากนะคะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ก่อนป่ะ ตอนนี้เขากำลังเหมือนแบบว่าบำรุงวัดนะคะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนบูรณะบูรณะวัดนะคะก็พื้นที่เราเหยียบเป็นแผ่นหินเลยนะคะแบบหนามาก ค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ร้อนเท้ามากพอเดินขึ้นมาเย็นเลยนะคะใช่ค่ะ <laughs> เป็น <laughs> จริงค่ะแม่เขาบอกนะคะเพราะเป็นหินอ่อนนะคะมันก็เลยเย็นอันนี้นะ
ไม่อ่อน
ค่ะไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน <laughs> เราจะต้องเดินวน3 รอบก่อนนะคะเราก็ค่อยมาไหว้นะคะทุกคน <laughs> เราต้องวนด้านนี้ใช่ไหม เอ้า แม่เขามาจากประเทศไหนอะ <laughs> เวียดนามไหมพม่ากัมพูชา ฟังไม่ออก <laughs> เดี๋ยวเราเดินวนนะ
ไม่อีก
ตอนนี้แดดเวลาเที่ยงนะคะแดดร้อนมากทุกคนแต่ดีที่วัดเขาทำดีมากเขานึกถึงแบบพุทธศาสนิกชนที่จะมาแบบ บูชามาสักการะมานมัสการพระธาตุนะคะเขาก็จะปูเป็นหินอ่อนแบบเย็นมากคือไม่ร้อนเลยนะคะ อีฟนมัสการองค์พระธาตุพนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะเดี๋ยวจะเดินตลาดข้างหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปข้ามด่านนะคะธาตุพนมนะว่าจะมีไหมข้ามได้ไหมนะคะเดี๋ยวไปชมกันเนาะ อันนี้เป็นเสาอินทชินนะคะมาจากเมืองพาราณสีนะคะประเทศอินเดียเดี๋ยวถ้าถึง 100,000 sub อีจะพาพี่ๆ FC ไปเมืองพาราณสีนะคะที่อินเดียนะคะยังไงก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์มาได้เลยนะคะเพราะพุทธศาสนาก็อยู่คู่กับเรามานานนะคะพอเรากลับว่าแล้วเราก็รู้สึกแบบสบายใจทำอะไรก็คล่องนะคะวันนี้ก็ขอพรให้พี่ๆมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะวันนี้เราสนุกกันที่อำเภอธาตุพนมกันนะคะไป เดี๋ยวลืมไปว่าเรามันติดกับชายแดนลาวเนาะมีแม่น้ำโขงขวางกั้นนะคะตรงนี้เดี๋ยวไปดูนะคะไป ทัวร์มาเยอะมากทุกคนดู แม่ๆมาไหว้พระ <laughs> อันนี้จะเป็นคนแก่แบบไม่บ้านเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะจะใส่ผ้าถุงแบบนี้ก็จะแตกต่างเนาะถ้าเป็นแม่ๆทางฝั่งกัมพูชาก็จะใส่กางเกงสแล็กแบบนี้นะคะก็จะแตกต่างกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปกัน นี่สามล้อเยอะเลยนะคะที่ธาตุพนมหน้าวัดธาตุพนมนะคะพระธาตุพนมเนาะ ว่าน่ารักอ่ะสามารถมาอุดหนุนได้นะแต่เรายังไม่นั่งตอนนี้เดี๋ยวขอเดินแถวนี้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวถึงจะมาใช้บริการนะคะเดี๋ยวจะมาสอบถามราคาว่าเราไปถึงริมโขงตรงนี้เท่าไหร่นะคะ โซนนี้สิเป็นโซนขายของฝากของที่ระลึกเนาะหน้าวัดนะคะถ้าใครแบบมาก็สามารถมาเลือกมาส้มได้นะคะกระเป๋าใบละ20แบบเนี้ย20 40 50นี่นะคะใส่เงินนะคะเผื่อใครมีเงินแสน <laughs> เอาไปใส่เงินแสนได้นะคะนี่เลยค่ะเงินแสนเงินล้านได้แม่เขาบอกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินตรงนี้ก็คือมันจะทะลุไปถึงแม่น้ำโขงตรงนู้นเลยนะคะแล้วก็ออกประเทศลาวเลยนะทางนู้นเนาะเดี๋ยวเราเดินชมกันนะคะ ไป ชุดไทยชุดแบบว่าออกงานบุญงานบวชก็มีนะคะสามารถแวะมาเลือกได้299 380 100 บาทแบบนี้ค่ะพอดีนะคะ เผื่อใครคิดไม่ออกว่าจะออกงานบุญแบบเนี้ยไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็มาซื้อแถวหน้าวัดได้นะคะวัดพระธาตุพนมนะคะแวะมาได้เลยนะ มองนี่เพิ่นก็สิขายพวกวัตถุโบราณนะคะมีฤาษีมีพญานาคเนาะเพิ่นเอิ้นหยังอันเนี้ยพี่ๆคอมเมนต์มาบอกอีกแหน่เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะสิมีพระเครื่องมีอย่างต่างๆนะคะเผื่อไผมักแบบของโบราณเนาะตะเกียงเจ้าพายุก็มีทั้งเทิง
สิงโต
ค่ะทั้งพุ่น โอ้
สิงโตนำโชคหรือ
ไหน น้องๆนักเรียนมาทัศนศึกษานะคะเยอะมากเลยโอ้มาจากโรงเรียนไหนเนาะเนอะ <laughs> โอ้ อุ๊ย <laughs> ตกใจเสียงแต่ทุกคนแต่รถตู้นะคะบีบแต่ใส่น้องๆเขาน้องๆเขาก็มาทัศนศึกษามาหากินข้าวนะคะคุณครูบอกว่า บ่าย 2:20 นะตอนนี้จะ บ่าย 2 แล้วนะคะ20 นาทีนะคะ <laughs> โอเคครับ รถทัวร์เยอะมากนะคะคือที่นี่เป็นจุดเช็คอินที่แบบว่าทุกคนต้องมานะคะพานักเรียนนักศึกษามาเห็นไหมเยอะมากเลยนะคะโอ้โห ค่ะ ว้าวตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะคะเป็นจุดเช็คอินที่แบบว่าถ้ามาธาตุพนมนะคะต้องแวะมานะคะก็คือจะเป็นซุ้มนะคะตรงนี้เป็นซุ้มประตูเรืองอาราม รัตดากรนะคะโอ้โห ก็คือเราถ่ายตรงนี้สามารถมองเห็นได้ทั้งแม่น้ำโขงทางโน้นนะคะแล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็นพระธาตุพนมสวยมากเป็นจุดที่แบบ ไฮไลท์มองเห็นทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เห็นไหมเหมือนดอกอะไรอะทุกคนดอกทานตะวันไหม <laughs> นะคะโอ้สวยมาก อีว่าเพิ่งได้มาถ่ายแบบจริงจังแบบครั้งแรกอีว่าผ่านมาหลายรอบนะแต่ว่ารอบนี้คือจริงจังมากคือต้องได้มาถ่ายตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆเดินชมตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบถนนคนเดินเมืองเก่าแบบนี้นะคะแล้วก็ลัดเลาะไปถึงแม่น้ำโขงตรงนู้นเนาะฝั่งนู้นจะเป็นแขวงคำม่วนนะคะเป็นอะไรนะเมืองเซบั้งไฟนะคะทางนู้นนะถ้าอิวจำไม่ผิดนะคะถ้าเกิดว่ายังพี่ๆ FC คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าธาตุพนมตรงข้ามกับเมืองอะไรที่สปป.ลาวนะคะโอเคเนาะเดี๋ยววันนี้จะข้ามด่านด้วยนะคะที่ธาตุพนมนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะไปเดี๋ยวเราจะซื้อของฝากนะคะตรงนี้ถ้ามาให้มาซื้อได้นะคะเป็นภาพแบบพระพุทธรูปหรืออะไรต่างๆนะตรงเนี้ย แล้วก็พระธาตุพนมแบบเนี้ยซื้อไปฝากได้เลยนะคะไปเดี๋ยวไปชมกัน
จริงๆเรือมัน
เดี๋ยวเรามาซื้อรูปก่อนนะคะซื้อรูปรอ10รอ9รอ5เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวขอชมมีรูป วันนี้เรามาธาตุพนมนะคะ ก็จะมีเหมือนโมเดลพระธาตุพนมนะคะจำลองขายอยู่ที่นี่ จะมีราคาหลักพันพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายแบบ แต่ว่าเราจะเอาอันนี้นะคะ รวยนะคะ นี่เลยนะคะ350พี่เขาบอกเดี๋ยวซื้อไปขึ้นบ้านใหม่ฝากพี่นะคะ นี่โอเคป่ะเดี๋ยวเราจ่ายตังค์กัน อันนี้ค่ะ สวยๆเยอะเลยนะคะ แล้วก็ราคาแบบไม่แพงย่อมเยามากๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อีฟยังไม่กลับอีฟจะแวะมาซื้ออีกนะคะ อันนี้เราต้องเดินต่อเราเลยซื้ออันเดียวไปก่อนนะคะ ก็จะมีรูปแบบว่ารูปพระรูปอะไรต่างๆ ก็มีรูปพระธาตุพนมนะคะ มาพระธาตุพนมเราก็ซื้อไปเป็นที่ระลึกได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปริมโขงเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปข้ามด่านนะคะไป ตรงนี้จะเป็นย่านเมืองเก่านะคะ ริมแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมนะ ก็จะมีร้านต่างๆขายเยอะมากนะคะ ของฝากกะละแมอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราอยากกินกะละแม
กะละแมคืออะไร
มาที่นี่กะละแมที่แบบห่อใบตองอ่ะอร่อยนะคะ เดี๋ยวขอนี่โอท็อปโอท็อป เท่าไหร่ล่ะคะแบบนี้50เอาห่อหนึ่งค่ะ50นี่เลยกะละแมนะคะ นี่เขาห่อใบอะไรคะ ใบตองกล้วยนี่เลยอร่อยอร่อยนะคะ50 บาทแล้วจ่ายตังค์ก่อน <laughs> ตรงนี้นะคะ เราแวะซื้อกะละแมแล้วนะคะเขาเรียกว่าย่านประตูโขงนะคะ ตรงไปก็เป็นแม่น้ำโขงเลยนะคะ กุ๊กกู ชาบูกูก็มีนะคะเขาบอกว่ากินไม่หมดกุ๊กกูจะปรับเขาบอก <laughs> มา ถึงแล้วระวังรถ <laughs> ถึงแล้วริมแม่น้ำโขงนะคะธาตุพนม กินลมชมวิวธาตุพนมนะคะ ข้างหน้าเราเป็นแม่น้ำโขงนะคะไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นเรือโดยสารนะคะ เยอะมากตรงนี้เขาปล่อยปลาด้วยนะ <laughs> เพราะเขาเรียกปล่อยปลาไม่บอกนะคะ ด้านหลังนะแต่เรายังไม่ปล่อยดีกว่านะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอะไรนะ บ้านปากน้ำเสบังไฟเมืองหนองบกนะคะ แขวงคำม่วนสปป.ลาวเด้อฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะได้ข้ามไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าจะข้ามได้ไหมนะคะวันนี้ลุ้นมากเลยนะโอเคไปเดี๋ยวเราเดิน มีปล่อยปลานะเผื่อใครแบบอยากปล่อยปลาปล่อยหอยอะไรเงี้ยก็สามารถแวะมาปล่อยได้นะคะ ที่นี่เลยเนาะริมแม่น้ำโขงนะคะ นี่ค่ะมีปล่อยปลาทำบุญมาสะเดาะเคราะห์แบบนี้นะคะได้เลยนะคะค่ะไปเปิดหรือยังคะพี่ค่ะ กินข้าว นั่งเรากินข้าวกันก่อนนะคะริมแม่น้ำโขงก็จะมีพวกเมนูปลาก็มีเนาะปลาคังอะไรต่างๆนะคะ เยอะเลยเนาะต้มยำปลาน้ำโขงก็มีเดี๋ยวเรานั่งก่อน <laughs> ค่ะ
ไก่ทะเล
เราแค่นี้ค่ะทานนี่ค่ะเราสั่งเป็นต้มยำปลาน้ำโขงนะคะแล้วก็ไก่ทอดนะคะมีไก่ทอดเนาะแล้วก็ข้าวเหนียว3ข้าวสวย3นะคะ
แก้วน้ำครบเลย
ค่ะ ก็น้ำจ้าโอเคเนาะอันนี้เป็นร้านดวงตาริมโขงนะคะที่ธาตุพนมแวะมาได้เปิดตั้งแต่นี่แหละกลางวันเลยนะคะ <laughs> เปิดตั้งแต่กี่โมงคะแม่8 โมงเช้าเลยเหรอคะปิดกี่โมงคะ โอ้ปิด2 ทุ่มเลยนะคะเปิด8 โมงเช้าปิด2 ทุ่มแวะมาทานข้าวได้ฝากท้องที่นี่ได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนเนาะ เฮ้ยพี่มาเสิร์ฟน้ำแข็งแล้ว
ปีไก่ทอด
ปีไก่ทอดปีไก่แม่น้ำโขงหรือเปล่า
แม่อี
<laughs> ไก่ริมโขงหรือเปล่าก็ทุกคนนี่ให้น้องเอวานะคะ จัดไปเลยค่ะ1 ชิ้นค่ะ
ยู
นี่ค่ะ
ก็
โอ้ตกแต่ง <laughs>
แบบ
โอ้
แม่ดูช่วยเอง
ต้มยำนะคะเป็นต้มยำปลาน้ำโขงนะเนี่ยสไตล์ธาตุพนมนะทุกคนนะเดี๋ยวอีฟตักก่อน นี่ปลาแบบเน้นๆโอ้หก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 
พ่อเอ็ม
นะ เน้นนะคะโอ้เห็ดอันนี้ <laughs> ปลาอยู่นี่เนี่ยเนื้อปลาแบบเน้นๆเลยนะคะเป็นต้มยำนะคะอีฟสั่งต้มยำอันนี้ไม่ได้สั่งต้มลาวนะ ต้มยำ อร่อยอร่อย เปรี้ยวหวานกลมกล่อมอูมามิ เดี๋ยวขอกินเนื้อปลาก่อนขอชิมเนื้อปลา ปลาอะไรคะแม่ ปลาคังใช่ไหมคะปลาคังอร่อยปลาน้ำโขงเลยนะคะว้าวนี่ ชอบมากปลานี้นะคะ
ซีฟู้ด
ทั้งหมดนี้420 บาทโอ้คุ้มเลยอิ่มแซ่บอร่อยแฮงจ้ะเดี๋ยวเฮาสิไปมองด่านเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปสิขับได้บ่เนาะไปเดี๋ยวไปหาสามล้อก่อนไปพอดีว่าอีฟตามหาสามล้อแล้วบ่มีสามล้อเลยค่ะแถวริมโขงก็เลยว่าสิย่างกลับไปเอารถยนต์ก่อนค่ะแล้วก็สิไปมองด่านเนาะมองหันนะคะมองด่านพระธาตุพนมนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะไปเดี๋ยวเฮาไปเอารถกันก่อนจ้ะ
แม่อีฟ พับไม่ได้ อยากให้อาหารปลาเหมือนกันนั่นเนี่ย
เอวาบอกว่าอยากให้อาหารปลาเอามาให้อาหารปลาก่อนนะคะให้อาหารปลาก่อนน้องเอวาอยากให้อาหารปลานะคะตรงสถูปพระธาตุองค์เดิมนะคะสถูปอิฐเนาะเป็นอิฐนะคะตรงนี้นะคะ
เป็นเสาเอกของพระธาตุองค์เดิมครับ เป็นเสาเอกขององค์ที่ล้มปีพ.ศ.
อ๋อ
2518นะครับ
อ๋อ เป็นเสาเอกใช่ไหมคะที่ล้มเมื่อปี 2518 นะคะโอเคเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลานะคะที่สถูปอิฐพระธาตุองค์เดิมนะคะที่พี่เขาบอกว่าเสาเอกของพระธาตุองค์เดิมที่ล้มเมื่อปี 2518 ก็คืออยู่ที่นี่นะคะก็มากราบไหว้ขอพรได้นะคะก็เป็นสถูปที่ทำมาจากอิฐล้วนๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารปลาก่อนมะ ด้วย
สัดเลยสัดเลยสัดเลยสัดเล
ระวัง โอเคเก็บถุงไม่ทิ้งนะ
ย
โอเคอ่ะอีกถุงนึงมาด้านนี้ มา
ถุงหนึ่งนกเต็มบาเลย
อ่ะ
ใครมีปลาตามเรามาด้วยอ่ะ
อ่ะ ว้าวหูปลาเยอะเป็นปลานิลนะคะทุกคนข้างล่าง
ปลานิล
ว้าวเยอะมากใหญ่มาก อู้กระโดดปลานิลปลาตะเพียนไหมเอ่ย ว้าว โอ้ ก็เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าการให้ทานนะคะการเสียสละเนาะอันนี้ก็ให้อาหารปลานะคะโอ้ โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปเอารถกันค่ะ ยาวแล้วเรายาวแล้วตอนนี้วันนี้ไป
แล้วข้าวก็หายไปแล้วนะคะ
สวยมากทุกคนตรงนี้แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามากราบไหว้ขอพร ไปก่อนนะคะอุดหนุนคุณยายนั่งขายนะคะ10 บาท
ตอนนี้ให้อาหารปลาใกล้ๆตรงนี้นะมันฝั่งนี้ยังไม่ได้กินเลย
ใช้แล้วให้เก็บที่เดิมนะคะก็คือมาแขวนไว้เอาไปกลางได้นะคะลองเทสหน่อย ล่มไหม ทางนี้เลยค่ะลุง <laughs> เท่มากฟรีนะคะอันนี้ไม่ใช่ถือกลับบ้านนะเขาให้ห้อยที่เดิมนะคะไป
จะให้อาหารปลาแถวนี้ แล้วนกก็มาเพื่อ นกมันเอาอาหารไปไม่ทันแน่
ฮอดแล้วนะคะด่านขามเรืออำเภอธาตุพนมไปที่เมืองปากน้ำเซบังไฟเนาะอยู่แขวงคำม่วนนะคะฝั่งนั้นเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนะคะว่าสีขามได้บ่ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วค่ะมงนี่สิเป็นจุดผ่อนปรนนะคะกับทางการค้าเนาะลองไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวอิฟจะเดินเข้าไปสอบถามพี่ตมนะคะ ว่าคนไทยข้ามได้ไหมนะคะเนาะเดี๋ยวเขาไปถามก่อน เพิ่นให้คนลาวข้ามไปได้อย่างเดียวข้ามมาได้อย่างเดียวค่ะ คนไทยข้ามไปบ่ได้เด้อค่ะ ด่านนี้จุดผ่อนปรนทางการค้าที่อำเภอธาตุพนมนะคะมองนี่เนาะก็คือว่ามันสิว่าคืออยู่เขมราชเขมราชเป็นด่านประเภทนี้ค่ะ ยกระดับกว่าด่านนี้นิดนึงแบบนี้ค่ะ ก็เลยคนไทยข้ามไปได้เนาะอันนี้ก็จะมีคนลาวมาขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะวันจันทร์กับพฤหัสนะ อันนี้ถ้าใครแบบอยากมาซื้อของก็สามารถมาที่นี่ได้นี่ก็จะมีคนลาวแบบเข้าออกตรงด่านนี้ จะใช้เรือในการโดยสารเข้าออกนะคะ ตรงนี้เนาะนี่เลย ก็จะเป็นเรือแบบนี้อุ้ยเรือแบบดีมากเลย <laughs> นี่เลยค่ะ โอ้ หนูเขาก็จะขนสินค้าแบบนั้น นะคะ โอเคเนาะด่านนี้ก็คือห้ามคนไทยเข้าไปจริงๆค่ะ คือข้ามไม่ได้ ถ้าอยากข้ามไปลาวก็คือให้ข้ามที่ด่านสวรรณเขตด่านมุกดาหารเนาะสวรรณเขตหรือว่าด่านนครพนมคำม่วนนะคะ ตรงนั้นจะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2แล้วก็แห่งที่2นี่อยู่มุกดาหาร แห่งที่3อยู่ที่นครพนมนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้อีวาฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยเด้อข้ามบ่ได้เสียใจคือกันค่ะ ว่าสิพาพี่ๆข้ามไปเบิ่งฝั่งนั่นจักหน่อยเนาะหาพี่น้องทั้งสปป.ลาวเนาะโอเคบ่เป็นอย่างค่ะเดี๋ยวอีฟสิพาพี่ๆไปที่ด่านข้ามที่นครพนมจ้ะไปแขวงคำม่วนเลยเนาะไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3เลยจ้ะไปกันค่ะ